ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ช่วงนี้จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผม และก็การวิเคราะห์โมเดลฝน ก็อาศัยข้อมูลจากทาง windy.com นะครับพ่อแม่พี่น้อง ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผมสำหรับแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าประเทศไทยเราไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักและหนักมากนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไป ประจำวันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 สำหรับประเทศไทยเรานะครับผมตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง อีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนได้แผ่ปกคลุมถึงประเทศจีนตอนใต้และเวียดนามตอนบนแล้ว คาดว่าจะแผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในวันพรุ่งนี้ คือวันที่ 12 ธันวาคมนะครับผม ซึ่งทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนเกิดขึ้นบางแห่งในระยะแรกๆโดยยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า ส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมถึงระมัดระวังอันตรายในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยนะครับผม สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผมขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องในช่วงวันที่ 12-16 ธันวาคม มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณทะเลจีนใต้จะเคลื่อนผ่านอ่าวไทยและภาคใต้ตอนล่าง ในช่วงวันที่ 13-15 ธันวาคมนี้ ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งสำหรับฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีแนวโน้มการสะสมฝุ่นละอองหมอกควัน เพิ่มขึ้นเล็กน้อยแต่ก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ดีถึงปานกลาง เนื่องจากมีการระบายอากาศได้ดีนะครับผม เรามาพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับผม ภาคเหนือคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18-21 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 9-14 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนมาทางภาคตะวันออกกันครับผมเราเลื่อนมาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางตอนเช้า มีฝนร้อยละ 20 ของพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาคอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12-16 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคกลาง และภาคตะวันออกกันครับผม สำหรับทางภาคกลางคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า กับมีฝนร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างและทางตะวันออกของภาคอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-34 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนมาทางภาคตะวันออกลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคตะวันออกคาดการณ์ว่าจะมีหมอกบางในตอนเช้า กับมีฝนร้อยละ 30 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับผม แล้วเลื่อนลงมาดูลักษณะอากาศสภาพอากาศของทางภาคใต้กันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย คาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 28-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมา มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไป มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผม เราข้ามฝั่ง มาทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับ ลักษณะอากาศของทางฝั่งอันดามันคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-32 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง มากกว่า 1 เมตรนะครับผม บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราเลื่อนขึ้น มาดูการพยากรณ์อากาศลักษณะอากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผม โดยคาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีหมอกบางในตอนเช้า กับมีฝนร้อยละ 20 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการวิเคราะห์โมเดลฝนกันครับผม โดยจะวิเคราะห์โมเดลฝนโดยอาศัยข้อมูลจาก windy.com ก็พบว่าในช่วงเวลา 21 นาฬิกาจนถึง เที่ยงคืนสำหรับประเทศไทยเรานั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องก็มีกลุ่มเมฆฝนอยู่ทางภาคใต้เสียเป็นส่วนใหญ่นะครับผม โดยจะเป็นกลุ่มเมฆฝนที่อยู่ตามแนวชายฝั่ง โดยเฉพาะทางฝั่งอ่าวไทยนะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่แถวบริเวณ มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยอยู่แถวบริเวณจังหวัดสงขลา จังหวัดปัตตานี จังหวัด นราธิวาสนะครับผมเป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับในช่วงเวลา 21 นาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนของวันที่ 11 นะครับผม พอเรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงเวลาประมาณ 2 นาฬิกาจนถึง 5 นาฬิกา สำหรับประเทศไทยเรานะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็พบว่าภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งอันดามันไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องในช่วงเวลาตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นมาจนถึง 5 โมงเช้าของวันที่ 12 นะครับผม โดยพบว่าส่วนใหญ่สำหรับประเทศไทยทางภาคใต้ก็จะเริ่มมีกลุ่มเมฆฝนตามแนวชายฝั่งนะครับผมตั้งแต่เที่ยงคืนมาจนถึง 5 นาฬิกาหรือ 5 โมงเช้าของวันที่ 12 โดยเริ่มตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรี ลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มเมฆฝนลักษณะ ที่เกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายฝั่งเสียเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ในเวลาช่วงเวลาดังกล่าวช่วงเวลาประมาณตี 3ถึงตี 5ก็มีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนักอยู่ในอ่าวไทยนะครับผมเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับโดยเฉลี่ยโดยทั่วไปสำหรับอ่าวไทยนั้นก็จะมีเป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยแต่จะมีกลุ่มหย่อมหนึ่งอยู่ที่ค่อนข้างที่จะ ปานกลางจนถึงหนักนะครับเป็นสีแดงอยู่ในบริเวณอ่าวไทยนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วน ภาคอื่นและสปป.ลาวไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วง 8 โมงเช้าของวันที่ 12 ก็พบว่าประเทศไทย ทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคใต้ฝั่งอันดามันไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมโดยกลุ่มเมฆฝนก็ยังเกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายฝั่ง ทางฝั่งอ่าวไทยอยู่เหมือนเดิมนะครับพ่อแม่พี่น้องในลักษณะเล็กน้อยไล่มาตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรี ลงไปจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ไล่ลงไปจนถึงจังหวัด นราธิวาสนะครับเป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับผมเกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายฝั่งนะครับแล้วก็มีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างที่จะปานกลางอยู่ตรงกลางของอ่าวไทยพอดีนะครับผม ค่อนข้างปานกลางถึงหนักนะครับ ตกอยู่ในบริเวณอ่าวไทยนะครับผม ในช่วงนี้ในช่วงเวลา ตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 8 โมงเช้าก็เป็นกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนักครับในบริเวณอ่าวไทย ส่วนทางภาคตะวันออกก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยอยู่แถวทางจังหวัดตากจังหวัด ระยองจังหวัดชลบุรีนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนสปป.ลาวนั้นก็มีกลุ่มเมฆฝนเกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเวียดนามนะครับผมไล่มาตั้งแต่แขวงบริคำไซจนถึงแขวงอัตตปือนะครับเกาะกลุ่มกันอยู่แต่ก็เกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายแดนเป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลา ในช่วงเวลา 10-11 นาฬิกาของวันที่ 12 นะครับผม ก็พบว่าประเทศไทยเราโดยเฉพาะทางภาคใต้นั้นปกคลุมด้วยกลุ่มเมฆฝนตั้งแต่ปานเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับในช่วงนี้ส่วนภาคอื่นนั้นยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมโดยเฉพาะทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลตลอดทั้งภาคตะวันออกภาคตะวันออกมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยอยู่ตามแนวชายฝั่ง แถวจังหวัดระยองและจังหวัดชลบุรีนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยกลุ่มเมฆฝนสำหรับประเทศไทยนั้นจะเข้าปกคลุมทั่วทั้งจังหวัดตั้งแต่ภาคใต้เลยนะครับผมทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันทุกจังหวัดเลยนะครับผมส่วนที่ค่อนข้างหนาแน่น นั้นจะอยู่ในบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดพังงาจังหวัดกระบี่จังหวัดตรังจังหวัดสตูล จังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานะครับผมเป็นกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับส่วนกลุ่มเมฆฝนที่อยู่ในลักษณะเล็กน้อยก็อยู่แถวทางจังหวัดนราธิวาส และก็จังหวัดระนองจังหวัดพังงาจังหวัดภูเก็ตจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดย จังหวัดแถวตามแนวชายฝั่งของจังหวัด ทางฝั่งอ่าวไทยนั้นโดยพบว่าตามแนวชายฝั่งของจังหวัดทางฝั่งอ่าวไทยจะมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะปานกลางเข้าปกคลุมเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับผมในช่วงนี้เกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายฝั่งนะครับเป็นฝนปานกลางครับผม โดยใน บริเวณ อ่าวไทยตอนกลางจะมีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างปานกลางและหนักกระจายตัวอยู่ในบริเวณอ่าวไทยนะครับผมและก็คาดว่า จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเฉพาะเกาะสมุย น่าจะอยู่ในลักษณะที่ว่ามีฝนตกค่อนข้างหนักนะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาส่วนสปป.ลาวนั้น ในช่วงเวลาตั้งแต่ 8 โมงเช้าเป็นต้นมาจนถึง 11 โมง เช้าก็พบว่า ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม แต่ก็จะมีกระจายตัวอยู่ตามแนวชายแดนตั้งแต่แขวงสวรรณเขตลงมาจนถึงอัตตปือครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับผม เรามาติดตามโดยพบว่ากลุ่มเมฆฝนตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกา สำหรับทางภาคใต้นะครับผม จนถึงเวลา 14-15 นาฬิกาโดยพบว่ากลุ่มเมฆฝนสำหรับทางภาคใต้ ในช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายโมงมาจนถึง 15 นาฬิกานั้น ค่อนข้างที่จะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนัก ปกคลุมอยู่เป็นกลุ่มนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยทั่วไปแล้วจะมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยปกคลุมไปทั่วทั้งจังหวัดทางภาคใต้เกือบทุกจังหวัดเลยนะครับผม โดยกลุ่มเมฆฝนที่เล็กน้อยนั้นจะอยู่แถวจังหวัด ราชบุรีจังหวัด นครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับเป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยแล้วก็ทางฝั่งอ่าวไทยทางฝั่งอันดามันก็จังหวัดระนองพังงาภูเก็ต กระบี่เป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยส่วนกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนักตั้งแต่ ปานกลางจนถึงหนักมากนั้นจะอยู่ใน ส่วนใหญ่จะอยู่ในตามแนวชายฝั่งนะครับแล้วก็ จะเริ่มมาตั้งแต่จังหวัดชุมพรจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่เป็นกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนักมากเลยนะครับผมเขาปกคลุมอยู่ในช่วงเวลา 14-15 นาฬิกาเนื่องจากว่าเป็นสีแดงโดยเฉพาะเกาะสมุยนั้นเป็นกลุ่มเมฆฝนที่ปกคลุมมาค่อนข้างประมาณ 2-3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงแล้วนะครับผมในลักษณะกลุ่มเมฆฝนปานกลางส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลา ปัตตานียะลานราธิวาสตลอดทั้งจังหวัดสตูลจังหวัดตรังเป็นกลุ่มเมฆฝนปานกลางเข้าปกคลุมอยู่นะครับผมคาดกันว่าจะมีฝนตกตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักครับสำหรับจังหวัดดังกล่าวนี้โดยอ่าวไทยในช่วงตอนเกือบจะอยู่ในตรงกลางของอ่าวไทยจะมีกลุ่มเมฆฝนปานกลางค่อยเข้ามาเสริมอยู่เรื่อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลา 18 นาฬิกา 18-19 นาฬิกา ช่วงนี้กลุ่มเมฆฝนสำหรับประเทศไทย ก็ยังอยู่ในลักษณะเกือบเหมือนเดิมนะครับผมยังปกคลุมอยู่ในตำแหน่งเดิมแต่จะเบาบางลงเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนักและก็หนักมากนั้นจะอยู่ในบริเวณจังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชจังหวัดตรังจังหวัดกระบี่ จังหวัดพังงานะครับผมเป็นกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนักนะครับพ่อแม่พี่น้องเข้าปกคลุมอยู่ แล้วก็เกาะสมุยก็ยังมีกลุ่มเมฆฝนปานกลางเข้ามาปกคลุมอยู่นะครับผมซึ่งถ้าพูดไปตามลักษณะ โมเดลฝนแบบนี้ก็หมายความว่ามีฝนตกหนักในบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชจังหวัดตรัง จังหวัด กระบี่ จังหวัดพังงา เป็นการตกต่อเนื่องมา 3-4 ชั่วโมงแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอ แจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับผมในวันพรุ่งนี้ส่วนจังหวัดที่อยู่ในลักษณะ กลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยก็เริ่มมาตั้งแต่ทางภาคทางกรุงเทพมหานคร แถวจังหวัดนครปฐมราชบุรีจังหวัดสมุทรสงครามสมุทรสาครเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดระนองแล้วก็จังหวัดสตูลนะครับแล้วก็ข้ามฝั่งมาทางจังหวัดสงขลาจังหวัดพัทลุง ปัตตานียะลานราธิวาสนะครับผมเป็นกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างเล็กน้อยนะครับในช่วงเวลา 18-19 นาฬิกาโดยกลุ่มเมฆฝนปานกลางจะปกคลุมอ่าวไทยในตอนกลางๆนะครับพ่อแม่พี่น้องซึ่งจะส่งผลให้จังหวัดแถวจังหวัดชุมพรจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชจังหวัดตรังจังหวัดกระบี่และจังหวัดพังงา ค่อนข้างที่จะ มีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับผม เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลา ต่อมาคือในช่วงเวลาตั้งแต่ 20 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกา ก็พบว่าประเทศไทย ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลภาคตะวันออกไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมสปป.ลาว ในช่วงนี้ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับในช่วงเวลา 22 นาฬิกาของวันที่ 12 และก็ภาคใต้ตอนล่าง ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยกลุ่มเมฆฝนจะมีค่อนข้างหนาแน่น อยู่ตามแนวชายฝั่งของจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์จังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี และก็จังหวัดพังงา จังหวัดระนอง จังหวัดตรังนะครับผมจังหวัดตรังจังหวัดกระบี่จังหวัดภูเก็ตเป็นกลุ่มเมฆฝนลักษณะค่อนข้างหนาแน่นนะครับผมแต่ก็ยังไม่ถึงปานกลางนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยกลุ่มเมฆฝนปานกลาง ในช่วงเวลา 21-22 นาฬิกาจะเกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายฝั่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงมาจนถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเที่ยงคืนของวันที่ 12 เลยครับผมโดยพบว่าในช่วงเที่ยงคืนของวันที่ 12 รอยต่อวันที่ 13 ก็พบว่า อ่าวไทย นั้นปกคลุมไปด้วยกลุ่มเมฆฝนตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงปานกลางเป็นหย่อมๆอยู่นะครับผมโดยกลุ่มปานกลางจะกระจายตัวเป็นหย่อมๆ ปกคลุมกระจายตัวทั่วบริเวณของอ่าวไทยเลยครับพ่อแม่พี่น้องและก็คาดว่าในเวลาต่อมาก็น่าจะเคลื่อนเข้าหาฝั่งเนื่องจากทิศทางลม เป็นทิศทางลมที่เคลื่อนเข้าหาฝั่งอยู่ตลอดเวลานะครับผมโดยมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะค่อนข้างปานกลางอยู่ตามแนวชายฝั่งไล่มาตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีหรือจังหวัดสมุทรสงครามสมุทรสาครเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ไล่มาเรื่อยๆจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับผมเป็นกลุ่มเมฆฝนปานกลางที่จ่ออยู่ตามแนวชายฝั่งนะครับในช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 12 รอยต่อวันที่ 13 โดยกลุ่มเมฆฝนที่อยู่ตาม ปกคลุมจังหวัดทั้งจังหวัดก็อยู่แถว ในลักษณะเล็กน้อยนั้นอยู่แถวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดชุมพรจังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดระนองจังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยเข้าปกคลุมอยู่ในช่วงนี้นะครับผมแต่ถ้ามองโดยภาพรวมก็หมายความว่าในช่วงเที่ยงคืนของวันที่ 12 นั้นอ่าวไทยทั้งอ่าวปกคลุมด้วยกลุ่มเมฆฝนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอเตือนพ่อแม่พี่น้องที่ทำอาชีพการประมงหรือเดินเรือในตอนกลางคืน ก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าอ่าวไทย นั้นมีเมฆปกคลุมมาตั้งแต่ช่วงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นมาจนถึงช่วงเที่ยงคืนก็ยังมีปกคลุมอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอยุติไว้ในช่วงเที่ยงคืนนะครับผมของวันที่ 12 รอยต่อวันที่ 13 ทางสปป.ลาวในช่วงเที่ยงคืน ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม แล้วก็เป็นที่น่า แปลกใจนะครับพ่อแม่พี่น้อง ว่าทำไมประเทศไทยเราไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากเลยนะครับผม เนื่องจากว่าดูในโมเดลฝนแล้วแถวจังหวัดชุมพรจนถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดกระบี่ตรัง พังงากลุ่มนี้ในช่วงตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกาจนถึงช่วงเที่ยงคืนก็ยังมีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง เราก็ต้องขอเตือนพ่อแม่พี่น้องแถวจังหวัดดังกล่าวขอให้เพิ่มความระมัดระวัง ในการสัญจรไปมาด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะในช่วงเวลาประมาณ 17-18 นาฬิกานะครับ 17 18 19 นาฬิกา ซึ่งทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่อนข้างที่จะรับโดยตรงเลยนะครับผมเป็นกลุ่มสีแดงอยู่นะพ่อแม่พี่น้อง สุราษฎร์ธานีกับจังหวัด พังงาจังหวัดกระบี่จังหวัดตรังครับ 3-4 จังหวัดในกลุ่มนี้ ค่อนข้างที่จะเป็นกลุ่มเมฆฝนสีแดงเลยครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็อยู่ในช่วง 3-4 ชั่วโมงด้วยนะครับผมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง กล่าวโดยภาพรวมก็คือตั้งแต่ภาคใต้ ขอให้ติดตามข่าวสารของหน่วยงานราชการด้วยนะครับผม ตั้งแต่ภาคใต้ตั้งแต่ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันในช่วง วันที่ 12 นี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งก็ไม่ทราบว่าทาง กรมอุตุนิยมวิทยาได้วิเคราะห์ ว่าไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัย สำหรับฝนนะครับผมสำหรับประเทศไทยเรา แต่ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง 3-4 จังหวัดโดยเฉพาะทางสุราษฎร์ธานีจังหวัดพังงาจังหวัดกระบี่จังหวัดตรังขอให้เพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับผม เรามาติดตามการสรุปสภาพอากาศของประเทศไทยเรานะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยพบว่าการพยากรณ์อากาศประจำวัน ของ วันพุธที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ระหว่างเวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยใส่ข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผม โดยเป็นการสรุป แบบย่อๆมานะครับพ่อแม่พี่น้อง ภาคเหนือคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ยอดดอยมีอุณหภูมิประมาณ 5-15 องศาเซลเซียสนะครับผม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็น มีหมอกบางในตอนเช้า มีฝน 20% ของพื้นที่ ทางตอนล่างของภาคนะครับผม ยอดภูมีอุณหภูมิอยู่ระหว่าง 12-16 องศาเซลเซียส และก็ภาคกลาง คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า มีฝน 10% ของพื้นที่ทางตอนล่างและทางด้านตะวันออกของภาค ส่วนทางภาคตะวันออก คาดการณ์ว่าจะมีหมอกบางในตอนเช้า มีฝน 30% ของพื้นที่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีหมอกบางในตอนเช้า มีฝน 20% ของพื้นที่นะครับผม ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับผม ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอันดามัน คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่บริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและจังหวัดสตูลครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ก็ขอจบ การพยากรณ์อากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าและก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม